ซา ซาซากง ซา ซาซาดุยซา ซาซากง
เดี๋ยวครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
อาจารย์แป๊ะ
ครับผม
ใส่เสื้อเหลืองเหมือนขี้เลย
อ้าวตอนนี้
อาจารย์
ว่าไงครับ
ไม่คนอื่นเขาออกมาสวยๆไง
ครับ
อาจารย์เขาทำผมสวยร้องอะไรซาซาอะไร
ก็เพลงทำนองยวนครับอันนี้เป็นสร้อยครับ
อ๋อ
ซ่าซ่านี่หมายถึงว่าเจ้าเป็นเจ้าที่แบบโอ้โหสง่างามยิ่งใหญ่ซ่าซ่ากลุ่มนี่แบบยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน
หรอ
ซ่าซ่าเนี่ย
ยิ่งซ่ายิ่งซ่าคือ
ยิ่งซ่ามันคือยิ่งใหญ่
โอ้คือยิ่งใหญ่เหรอ
ใช่
อ๋อ อันนั้นซ่าเยอะๆซ่าเยอะๆเลย
ซ่าซ่าเยอะๆนะ อ่ะนั้นช่วยกันซ่าได้ไหม
ไม่ต้องร้องเนื้ออื่น
อ่าอ่าอ่า
ซ่าทั้งเพลงเลย
อ่าอ่า ซา ซาซากงซา ซาซาดุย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 ซา ซาเอาไปไหนไปไหนไปไหนเดี๋ยวนี่ ยังไม่ได้เข้าเนื้อเลย ไปไหน
ซ่าไม่ไหวแล้วครับ
ทำไมครับ
เอ็นยืด
เดี๋ยวมาเข้าเนื้อก่อนเดี๋ยวต้องเป็นเจ้าเมืองยวนนี่ นะเดี๋ยวร้องก่อนนะ
ครับ
แอนเอ้ยมาแอนเทืองอามายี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 ตามมาแอนเทืองแอนแอนเทืองแอนไอยอไอยอแอนเทืองแอนไอยอไอยอ เปียกวัวมาเป้าเปียกเอ้ยจีจะ
คุณครับ
ครับ
ป้าเปียกนั่งอยู่ข้างหน้าครับ
ฮะ
ป้าเปียกที่มาดูเราบ่อยๆไปเรียกเขาไหมอ่ะ
ไม่ได้เรียกมันชื่อเปียกวอเปียกวอหมายถึงว่าตัวเราตัวเรา
อ๋อ
ตัวเราตัวเรา
ทำไม
ไม่ใช่เรียกแกมาเดี๋ยวแกไม่ให้รางวัลหรอก
อ๋อทำไมอีตานี่เขารู้ภาษายวนดีกว่าคนยวนอีกวะ ต่อครับ
จิใจกงสะกงสากงดุยซา ซาซากงซา ซาซาดุยซา ซา ซากงซา ซาซา จะกล่าวถึง เจ้ายวนได้รับคำชวนของแม่วลาแอนเทืองแอนในยอยอแอนเทืองแอนในยอยอ ให้ยกทัพไปต่อตีนะกับพวกไทยรีที่นะก็ยกมาซา ซาซากงซา ซาซาจุยซา ซาซากงซา ซาซา จึงจัดแจงแต่งตัวถือมีดทำครัวเอ้ยยาออกมาสั่งแอนนยอยอแอนเทืองแอนนยอยอ ให้เตรียมจำพวกแหนมกุ้งให้เตรียม
เดี๋ยว เดี๋ยวครับ
ครับ
อะไรก็ได้
ฮะ
ไม่เอากุ้งได้ไหม
ทำไมครับตอนนี้กุ้งมันเขาขายเลนะอร่อยอร่อยนะ
คือเราไม่รู้ไงว่ามันมาจากไหนไงไม่รู้ว่าผ่านมือใครไง
อ๋อกุ้งไม่เอา
กุ้งไม่เอา
เอาอะไรแทน
เอาปลาหมึกมั้งทุยเอาอย่างอื่นสิ
ให้เตรียมมันจะพวกแหนมเนืองทั้งเฟอร์พร้อมเครื่องเอ้ยนะก็ออกมาซา ซาซากงซา ซาซาดุยซา ซาซากงซา ซาซาดุย ซา ซาซา ซา ซาซาดุยซาซาซากงซาซาซาดุย ซา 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 ซาซากง